สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2567 เขียนวันที่ผิดนะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 2 นะครับผม สำหรับวันที่ 2 นะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 0 วิ่งรูด 2 กับ 1 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 590 489 สำหรับ 59 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 04 เป็นล่างชุด 4 ตัวแล้วก็ 489 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม แนวทาง 4004 ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับ 3 ตัวเกือบแตกนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 548 ออก 489 ผิดไปตัวเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 4 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี 5 7 9 1 0 6แอดมินจะอยู่ที่ 5 วิ่งรูด 0 และก็ 9 สำหรับ 5 นะครับผม 5 จะมี 5 1 5 2 5 3 54 และก็ 57 สำหรับ0นะครับผม0จะมี 02 05 06 09นะครับผมระวังด้วยนะครับผม07และก็08สำหรับ9นะครับผม9จะมี91 93 94 95และก็97สำหรับ สายเบิ้ลนะครับผม มี55 00และก็99สำหรับชุดวินนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมเป็น176นะครับผม176กลับได้6ประตูนะครับผมสำหรับคนชอบนะครับผม853 102 408 694 893 095แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่4ตุลาคม 2567แอดมินให้เด่นอยู่ที่5นะครับผมวิ่งรูด0กับ9สำหรับ5มี51 52 53 0มี02นะครับผม05 07 06 09ชอบก็ค่อยตามนะครับผม9มี97 95และก็94สายเบิ้ล5500นะครับผม สำหรับ3ตัวชุดวินนะครับผม 176 102 408 983 095 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ